ขามาหอดฟังเล่าแล้วเร้อพอแม่พีโนโ่น้องยันบอกให้แม่มุงมารับเอาลูกในยูซิโนนี่ไคปีหน้าเจอกันใหมพร้อมอยู่บหมนะฮะนะนี่คือทางขยะยนะหลังจากผ้าเมไหวพระไง อยู่บนผู้มาโด่ร่มแล้วแล้วก็เลยพ้าพันลงมาไหวพญานาคเนาะตัวสีสุดโต๊ะมาดิกระผ้าพันมันยิงพญานาคมาในร้านสปยแต่พี่น้องเป็นเหลื่มห่อนแ้่แม <laughs> ่แกเสือแกแพะล่ะที่ไม่คุ้นก็ห่อนกันเลย มาไว้เนาะชาดอกไม้ไปไว่ปู ราาังาาจากพ้าคุณแม่ไหว้พญา,านาคแล้วนะคะรัจากว่ามีขบวนเฮกองแาวก็จะมาแข่งนนะก็เลยว่าสิภาาคุณแม่มาเบิงถ้าจัมีขบวนเฮกองเย คณะกรรมการเขาเห็นไหมสิ่งที่ีเอาขึ้นเวทีค่ะบองไม่ผิดกวันที่แม่บ้านก็คือแม่บ้านสุดสามพัฒนาครน,นะคะนำทีมโดยอ,อาพ่อต,ตา ขอบคุณมากนะคะใจกำลังใจแม่เฉยค่ะเอาไม่ได้มีเวลาอ้อมเมื่อวานนี้อยู่ที่บันแค่ต่บนบันคอนะเปิดเติอนไม่ มอกไครแดงเห็นบ่เอ็นเป็นอะไรงามมองใคแดงอยู่ไท่ามงามอยู่บ่างามอยู่อยู่หน้าห้างโรบินสันบางลักเอ้าแม่์เราเราไปสันมุกดาหารหลังจากพาเมร์ไปไหวพระเนาะหรือว่าไปผู้มาร่วมเลยเนีลยไปผู้มาร่วมแถวแล้วค่าก,กลับมาก็เลยพาเพื่อนมาสิพาเพื่อนมายางหางโรบินสันนั่นหนามา ปเบิ่งรวดเด้ยอยเข้าห้องน้ไปย่างไปยงไปย่งไ่างอยาเข้าขหาอาา้อง,อองน้ำเดี่ยวร้านอยวหวโลบิสันมุกดาหาปเข้าห้องน้ำเป็นบอ่อเดีออ่ยวขวาเป็นป่ายป่หามกาดไทยในห้าง นี่แม่มอนะงงามเนาะยางแหม่ยางยางหนวางยางไปเลยผัดหลอกผัดร่มให้หมอนางงามเนาะเียางไรหมอน้ำให้เพื้นสิน่าอุ้ยอ่างเลยม่ปุนะในอ่างนะทาง เสียปีใหม่ไงห้ามเนาะทำไมเป็น้องเออจับแล้วเนี่ย,นนงงออล,ยลงไปเออจับไปดีครึ่งดียวพี่หนอพี่น้องเอ้ยเนาะขื่น,ออออนแล้วผันยากสิลงวันนี้บรรยากาศอยู่ในห้างแอร์เ,อเย็นยินของขายเยอะมากนะคะเวลร่าหอดนะจับก,กระเบงิงกระก้าวใส่มองขนาดเลยโดนด เพื่อปลดเออแน่หนีได้เลยนางตรงมาทางนี um ้นางเอาเด็กนางออกครับนางไปตั้งคูณ ไม่สนเดี๋ยวจะไฮซ้งองพาอีกเดียวไหมอะซ้องไหมเดี๋ยวซงกว่าเอาไปซงหนวดหนำไซส์เนาะซงกันก็จะเอาไฮซ้องแหละสนามกับซะซ้งด้วยกันหนำไซส์แห้งซ้งยูยืนเป็นซุกเนานะ ซุมเย็นตีไม่เลยสุดกานเนี่ยไม่ได้กัดอยู่นี่ค่ะสื่อซ่าอยู่ไรกาแฟขี่สมุทรซังกาแฟกุ้งหละแก้วหายกุ้งแม่ เจ้วค่ะทุกคนจ้าดูดแมี่นั้นไหมี่มึงอยู่พีเบ้นป,ปากแห้งไหมมาเอาหวยนะเป็นไอแม่แสบจัง ่รถจูบเนี่ยในรถนะพี่รถพ้อมแต่ยังในเดี๋ยวเนี่ยแต่โดนัตเน่เกฟซีนะคุณหน้าอยากกินเกฟซีมาพี่น้องคนได้ร้ายเนาะในกาศอยู่ในหางรองไปเลยเบิร์ดดอกรอข้าเดียวนึ่พี่น้องเป็นอยากเมื่อแล้วเนาะค่ะมาใช่ครับจะเบิ่งคนนะ i'm the middle ตอนนี้ก็มาหอดานแล้วเนาะพี่น้องซื้อขาไปสวรรค์นาเขดนี่ต้องมาสื่อตัวรถจมวนอีก่อนเนาะควรจะมีบอลจำนายตัวรถเนาะจากหมุนอาหารไปสวรรค์นาเขดนี่ใบหนึ่งหรือว่าตีหนึ่งอ่ะหาหาสิบบาทเนาะหรือว่าคนหนึ่งหาสิบบาทเนาะพี่น้องหลังจากจำบ้านเด็กก็มานางถารถเนาะพอแม่พี่น้องก็เลยมี ลุงคนหนึ่งเราเอาลอตเตอรี่มาขายให้นะคะก็เลยให้คุณเมย์ลงจับเบิงมาพืนมาเด็กใดนอกจากเด้งเลยเออเด็กยังงหลข้อเบงเนี่ยสวยนะเนี่ยเมย์ราชรางวัลที่หนึ่งเป็พี่น้องหกล้านรึเปล่าครั้งแรกมาี่ยต้องเอาหกล้านเมื่อเลยเจ้าตือเจ้าือเลขได้สามสามตัวหนาเจ้าก็ได้อยู่แล้วดเย บ้านกา3ตูรังนก็ได้3มตรงก็ได้าเชมเด็กเด็ดสแมนะเจ็ทกแสนามสีหนึ่งสีเมื่อกี้นี่ร้านข้าคุพเอาขาวงหนามทิ้มอยู่กับกระพูดนำทั้งยะเพื่อเลยเก็บเราและกป็จิต ต่อแถวคุณนมาต่อแถวขึ้นรถนะคะถ้าไม่ต่อแถวคุณนบอยๆขคุนมาบในีุณนมือเสาร์ดึงก็บะาลายแล้วอู้ค้ากับสองใบยังันยังล้ายตอนนี้คนคนรถบาให้ต่อแถวคุณนมายังบอกให้แม่มึงมารับเอาลูกในยูซิโนนี่ เยมาบอกเด้แต่าไ่ได้มาหลับเปาจได้นั่งรถครับมาดกชินดึงานลาวแล้วค่ะดึงลานลาวแล้วค่ะพอเมพีโน่ชุ่มเส้นนจันเป็นสาที่2อท่านบ้างหยุดอะูดเเ็่งเสียเลยคนละร้อยลองร หลายคนสิวะสนาผ้าเมไปฟังไทยไปมุกไปสื่อนางได้ยังแนวสันได้เคเอฟซี FC, พอบายุบาลห้าบ่มีเด็กกระโดนัดเนาะคะ่ะพ่อแม่พี่น้องอย่างอื่นกับพ่อหากินได้พอมีฮะนะนอกจากกับอไรอะไยัยงล้วงลายดอกพี่น้องแล้วก็ได้แบบเห็นสิ่งที่เขาเคยเห็นเนาะคะ่ะขาม,มา่าหอดฟังเล่าแล้วเลือพ่อแม่พี่น้องเป็นอะไรความรู้ซึ้ล่ะมวนยู่วมม่าไปมุกวัอนี้ มัวพุ่แม่ได้มวนอยู่อ่ะโอ้ไปครั้งแรกพี่น้องห้ดีใจในเห็นได้ยเป็นในเนะมืองไทยกับเมืองล่าเนาะอยู่บ่ไกลกันนะแม่นางรดไปขามโค้งไปก็หอนแล้วเนาะพี่น้องเอาเป็นบาได้จากเดชสนามตอนนี้กับเมย์กับร้านก็เดินห้างมาหอดฟังเล่าแลนะ้วเนาะสุดท้ายนี่สนามก็สิอจบคลิปแล้วเหมียวเ,เ,เนอร์ปเพียงสนีนาะจา้าสนามสิไปคับมไใสก่กระบานก่อนเนาะ ลิมนีกับสนามสิ่อก็ผักคลิปใบแี้งซันนีพอกันไหมลิปณ์นะขอบคุณนุกเกิลเดอร์ที่ขัมาหาส้มเบิ้งคลิปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีค่าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายดูยิ้มใด้ลูกบ้านหนึง่ง <laughs>